สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมปุ้ย samaklens อีกแล้วนะครับ จากที่ครั้งที่แล้วทำคลิปที่เป็นล่องใต้ไปนะครับสำหรับรายการฟินไปดิทริปล่าสุดที่ผมไปเนี่ยผมได้มีการเปลี่ยนโช้คด้านหลังนะครับ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับสำหรับตัวโช้คอัพ SPN คันนี้ที่ใส่ไปแล้วก็วิ่งไประยะทางประมาณ พันห้าร้อย กิโลมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว feeling ว่ามันต่างจากเดิมแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวสเปคของตัวโช้คอัพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องพูดถึง feeling เดิมๆของตัวโช้คอัพหลังของ Yamaha Finn ก่อนนะครับ คือจริงๆ feeling เดิมๆเนี่ยที่ผมใช้มาหลายทริปแล้วนะ feeling เดิมเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะ feeling ที่เป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ ถ้าขี่คนเดียวนะ แล้วก็ไม่มีคนซ้อนหรือว่าไม่มีบรรทุกของด้านหลังเนี่ย มันเป็นโช้คอัพที่กำลังดีนะครับสำหรับ standard ของ Yamaha Finn นะแต่เมื่อไหร่ที่มีคนซ้อนและอย่างผมเนี่ยออกทริปมีของที่จะต้องมัดท้ายไปด้วยเนี่ย ตัวโช้คอัพเดิมๆของ Yamaha Finn เนี่ยมันค่อนข้างนุ่มนะครับ จังหวะเวลาเจอหลุมเนี่ยมันจะเด้งแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยมันจะหยุดช้านิดหนึ่งนะครับ นั่นคือ feeling เดิมๆของตัวโช้คอัพของ Yamaha Finn นะครับ ส่วนครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัว SPN เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าสำหรับโช้คอัพ SPN ที่ผมใส่เนี่ยทาง SPN เนี่ยเขาส่งมาให้ผมใส่นะครับ อันนี้เป็นการสนับสนุนจาก SPN เราต้องบอกตรงๆก่อนเลยว่าตัวนี้เขาสนับสนุนโช้คมาให้ผมใส่ แล้วก็ให้ผมรีวิว feeling นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าพูดตรงๆสำหรับแบรนด์ SPN เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะ หรือว่าจะยังไม่รู้จักนะครับ จริงๆเขาจำหน่ายผ่านทางบริษัทโบชิไทยแลนด์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวโช้คอัพ SPN นะครับ ตรงนี้เป็นตรงรุ่น Yamaha Finn เลยนะ จริงๆเขามีจำหน่ายอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น V Color Adjust นะครับ ตัวนั้นจะปรับได้ สอง จุด ก็คือจะปรับค่าของสปริงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว Rebound นั่นเองนะครับ ส่วนรุ่นที่ผมมาใส่ที่มี sub tank ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Plus Color Adjust นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ สาม จุด ปรับสปริงนะครับ แล้วก็ตัว Rebound รวมถึงตัวตรง sub tank นี่ที่เป็นปรับ Compression ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ปรับได้ สาม จุด ราคาก็แตกต่างกันนะครับสำหรับราคาของ SPN Plus Color Adjust ตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น V Color Adjust ที่ปรับได้ สอง จุดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็แตกต่างกันนะ แล้วก็ตัวสี ตอนแรกผมนึกว่ามันมีแต่สีทองหรือเปล่านะครับ จริงๆเขามีหลายสีนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปริงสีดำตัวกระบอกโช้คสีดำหรือว่าตัวสีแดงสลับกันอะไรเงี้ย มันมีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัว โช้คอัพ SPN รุ่น Plus Color Adjust นั่นเองครับ รุ่นท็อปของ Yamaha Finn ที่ตรงรุ่นตรงนี้นะครับผม ก็แน่นอนว่าดีไซน์เนี่ยผมมองว่า ดีไซน์มันดูออกแบบซิ่งๆนิดนึงนะ แล้วก็ที่ผมได้มาใส่เนี่ยเป็นสีทองแล้วก็สปริงแดงเนี่ยทำให้มันเด่นไปเลย แต่จริงๆสปริงแดงก็รับกับตัวรถผมอยู่ เพราะว่าตัวรถผมเนี่ยมันจะเป็นเทาแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับ ส่วนตัวสเปคนะครับผมการปรับต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าจุดแรกเลยที่เขาปรับได้เนี่ยคือปรับในส่วนของตัวค่าของสปริงนะครับ ตอนนี้ที่ทางช่างเขาปรับไว้ให้ผมเนี่ยจะอยู่ด้านบนสุดแล้วก็คือเป็นการยืดสปริงในการใช้งานแบบว่าเราไม่ได้ racing มากนะครับ ไม่ได้ความเร็วสูงอะไรเงี้ย ก็จะยืดสปริงไว้สุดเลยนะครับ ตรงนี้ปรับได้ แต่ถ้าใครที่อาจจะเป็นสาย racing หรือว่ามีการเอาไปทำแบบเป็นรถ drag หรือต้องการความที่มันแข็งเนี่ย ตัวนี้มันปรับลงมาได้อีกนะครับ ซึ่งดูจากเกลียวปรับเนี่ยปรับได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวการปรับค่าสปริงตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือการปรับ compression ตัวนี้จะอยู่ที่ตรงบริเวณกระบอก sub tank นะครับ ก็จะมีค่าบวกค่าลบ ตรงนี้ปรับได้ถึง สิบห้า ระดับเลยนะ compression ตรงนี้ปรับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมีผลในส่วนของการปรับการยุบตัวของโช้คนะครับ เราอยากให้ยุบตัวเร็วหรือยุบตัวช้าเนี่ยอยู่ที่การหมุนปรับค่า compression ตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับได้ถึง สิบห้า ระดับด้วยนะครับ ถัดลงมาอีกหนึ่งจุดด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของ rebound การปรับ rebound ตรงนี้จะส่งผลในการยืดของตัวโช้คนะครับก็ให้จำเป็นตรงกันข้ามกันว่าถ้าเป็น compression ด้านบนเนี่ยจะเป็นการยุบตัวของโช้ค แต่ถ้าเป็น rebound ด้านล่างเนี่ยจะเป็นการยืดตัวของโช้คนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการว่าจะให้ยุบเร็ว ยืดช้า หรือว่าจะให้ยุบช้ายืดเร็ว ตรงนี้สามารถ manage ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งตัว compression แล้วก็ตัว rebound นะฮะ ตัว rebound เนี่ยก็ปรับได้ สิบห้า ระดับเช่นกันนะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ feeling แบบไหนอ่ะอย่างผมเนี่ยผมตอนที่เขามาติดตั้งให้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเน้นมีคนซ้อน แล้วก็เวลาออกทริปเนี่ยจะมีของด้านหลังด้วย เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับ compression เนี่ยให้มันยุบตัวช้าลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัว rebound เนี่ยก็ให้ยืดตัวในระดับกลางๆนั่นเองนะครับ ให้มันเหมาะกับการออกทริปหรือว่าไลฟ์สไตล์ของผม เพราะว่าผมมีคนซ้อนมีน้ำหนักด้านหลังนะครับ ตรงนี้อยากให้มัน firm นิดนึง ไม่อยากให้มันยุบเร็วนะครับผมก็เลือกได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเวลาเราซื้อโช้ค SPN ตัวนี้ไปเนี่ยเราจะได้คู่มือมาในคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่ามันจะมีข้อควรระวังนิดนึงในการปรับ compression กับ rebound นะครับ ถ้าเราปรับให้ค่ายุบของโช้คหรือว่ายืดของโช้คเนี่ยปรับไปทางให้มันอ่อนสุดทั้งสองฝั่งเนี่ยอันนี้เขาไม่แนะนำเพราะว่าถ้ามันอ่อนสุดทั้งสองฝั่งเนี่ยเวลาจังหวะโช้คมันยุบเนี่ยมันจะยุบตัวเร็วและคืนตัวเร็วเนี่ยมันทำให้มีการยันแล้วก็กระแทกอาจเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยปรับเป็นค่ากลางๆไว้ก่อนนะครับ แล้วลองใช้งานดูลองขับขี่ดูว่าเราอยากได้จังหวะยุบเร็วขึ้น หรือว่าอยากจะได้จังหวะยืดเร็วขึ้นเนี่ยเรามาเลือกที่ compression หรือ rebound ตรงนี้นะครับ ส่วนการปรับค่าสปริงเนี่ยผมแนะนำว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยทาง standard โรงงานเนี่ยเขาจะปรับมาให้สูงสุดไว้ก่อน เพราะว่าตัวจริงๆค่าสปริงเนี่ยจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยก็มีความแข็งหรือ firm อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีความแข็งกว่าของเดิมแน่นอนครับ ทีนี้เรามาพูดถึง feeling โดยรวมจากการใช้งานที่ผมวิ่งไปเบตงนะครับระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลสำหรับโช้คอัพ SPN ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ทริปล่าสุดเนี่ยที่ผมไปเนี่ยผมไม่มีคนซ้อนไป แต่ก็มีของมัดท้ายเหมือนเดิมนะ ซึ่งของก็หนักหนักพอสมควรเลยมัดท้ายไปนะครับ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ feeling ที่เปลี่ยนเลยแน่นอนมัน firm ขึ้นเลย ตัวนี้ ถ้าจะบอกว่าแข็งขึ้นไหม ใช้คำว่าแข็งขึ้นได้ เพราะว่าเวลาเราเจอพวกลอนถนนที่เป็นแบบจังหวะรอยต่อถนนเนี่ย อาการซับแรงเนี่ยมันจะชัดเจนมากกว่าโช้คอัพเดิมเนี่ยมันจะชัดเจนเลย ข้อดีคือเวลาใช้ความเร็วหรือว่าเวลาเข้าโค้ง จังหวะที่มีขับขึ้นเขาแล้วเข้าโค้งเนี่ย ตัวโช้คอัพเนี่ยมันมีการยุบที่กำลังดีนะครับ มันไม่ได้เด้งเหมือนแบบของเก่าเนี่ยเวลาเข้าโค้งแล้วไปเจอเนินเจอหลุมเนี่ยจังหวะเด้งเนี่ยมันจะหยุดช้า ตัวนี้เนี่ยของ SPN เนี่ยมันจะหยุดเร็วขึ้นทำให้แบบขับมั่นใจมากขึ้นนะครับในโค้งนะครับ แล้วก็จังหวะขี่ความเร็วทางตรงยาวๆ เวลาเราเจอถนนที่มันเป็นลอนเป็นหลุมอะไรเงี้ย ตัวนี้จังหวะยุบลงไปเนี่ยตัวโช้คอัพเนี่ยมันยุบเร็วก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดีดแบบยุบปุ๊บแล้วมันไม่ได้ดีดเร็ว พอยุบปุ๊บมันจังหวะมันหยุดมันหยุดเลย แล้วมันก็ค่อยดีดขึ้นมานะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าแน่นอนมันดีกว่า feeling ของเดิมแน่นอนกับไลฟ์สไตล์ที่ผมใช้นะครับ ด้วยการที่ขับเดินทางไกลแล้วก็มีของด้านหลังด้วยรับน้ำหนักด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ออกทริปกลับมาแล้วนะครับระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลอย่างที่บอกก็มาดูสภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ที่ผมใช้มาอาการรั่วหรือว่าเยิ้มหรือว่ามีน้ำมันซึมอะไรเนี่ยยังไม่มีให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานเรียกว่าระยะเริ่มต้นแล้วกันนะครับ กับระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าใช้งานต่อเนื่องทุกวันวิ่งไกลๆตรงเนี้ยตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับผม จริงๆแล้วทริปล่าสุดที่ผมไปเนี่ยก็จะมีพี่คนหนึ่งนะที่ขี่ yamahafinn เหมือนกัน แล้วเขามีโอกาสได้ใส่ตัวโช้คที่เป็นรุ่น V นะครับ V Color Adjust เนี่ยซึ่งตัวนั้นจะไม่มี sub tank ก็จากที่คุยกันเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าดีกว่าของเดิมแน่นอน อันดับแรกเลยมีความ firm ขึ้น อาจจะมีจังหวะที่มันแข็งไปนิดนึงในช่วงที่แบบเจอแบบรอยต่อถนนมันอาจจะสะท้านมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ถามว่าใช้แล้วมั่นใจกว่าเดิมไหมมั่นใจกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มี sub tank ก็ถือว่าน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ทั้ง สองรุ่นเนี่ยก็ราคาต่างกันพอสมควรนะ ตัวรุ่นท็อปที่เป็นรุ่น PLUS COLOR ADJUST เนี่ยราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น V Color Adjust ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็จะต่างกันแค่เรื่องว่าไม่มี sub tank ปรับ compression ไม่ได้นั่นเองนะครับฮะแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นการมารีวิวการใช้งานสั้นๆนะครับสำหรับตัว โช้คอัพ SPN อันนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งแบรนด์นะ ตัวนี้ก็มีตรงรุ่นมีหลากหลายสีให้เลือกอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากรุ่น yamahafinn เนี่ยเขาจะมีรุ่นอื่นๆด้วยนะ ของ yamaha เนี่ยมีแทบทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น NMAX Aerox XMAX นะครับ Honda อย่างพวก Forza อะไรเงี้ยก็มีนะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook SPN Suspension นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยก็มีการรับประกันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้การรับประกันเนี่ยจะอยู่ที่ หก เดือนนะ เวลาติดตั้งเสร็จเขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้ลงทะเบียนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ อันนี้มีรับประกันให้ หก เดือนนะครับสำหรับตัว Shock Up SPN กันนี้นะครับฮะและนี่คือทั้งหมดกับ Feeling ของโช้คอัพ SPN ที่ผมได้ลองใส่ไปแล้วก็ขับไปเบตงมาแล้วนะครับ ก็ครั้งหน้าใช้งานไประยะยาวนะครับ อาจจะอีกสัก สาม เดือน หก เดือน ผมอาจจะมีการมาอัปเดตหรือว่า recap รีวิวกันใหม่นะว่าณตอนนั้นเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไอ้วัสดุอุปกรณ์ติดตั้งไปเนี่ยมีปัญหาไหมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งสำหรับตัวโช้คอัพ SPN ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่ไปยาวๆแหละใส่ไปสำหรับการออกทริปที่ผมจะไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะใส่ตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับตัวโช้คอัพ SPN อันนี้นะครับผมสุดท้ายก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ สมัครเลนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปให้ติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม